เปิดตัวละครพื้นบ้าน เดชอสูรขันแก้วนพเก้า ที่ได้รับความสนใจมากจากแฟนๆทั้งนักแสดงและทีมงานทำให้เรื่องราวนี้เป็นหัวข้อสนทนาที่ร้อนแรง วันเสาร์ที่ สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่อง เจ็ด HD ได้เปิดตัวละครพื้นบ้านใหม่ เดชอสูรขันแก้วนพเก้า ที่มาจากเรื่องราวเทพนิยายวัดของโบราณที่ยังไม่เคยถูกหยิบทำมาก่อนทำให้แฟนๆได้ลุ้นและเดาทางไม่ได้เลย แต่ที่น่าสนใจคือการเปิดตัวละครพื้นบ้านนี้ได้รับความสนใจมากจากแฟนๆทั้งในและนอกประเทศทำให้เป็นหัวข้อสนทนาที่ร้อนแรงในโลกออนไลน์ทั้งการแสดงของนักแสดงหลายคนและฉากที่สวยงามทำให้แฟนๆติดตามและชื่นชมอย่างร้อนแรงทีมงานก็ไม่ละเลยในการจัดเต็มให้กับละครนี้ทั้งในเรื่องของการเลือกตัวแสดงและการจัดทำฉากที่สวยงามและเป็นเอกลักษณ์ แต่ที่น่าสนใจอีกคือการเข้ามาลงละครพื้นบ้านของนักแสดงหญิงรุ่นใหม่ปิ่น ชรินพรเงินเจริญและอ๋อม ปัณชญาสุวรรณกูดที่เป็นครั้งแรกที่เข้ามาลงละครพื้นบ้านทำให้เป็นหัวข้อสนทนาที่ร้อนแรงอีกต่างหากทั้งสองคนเป็นนักแสดงที่มีความสามารถและความเข้มแข็งในการแสดงทำให้แฟนๆติดตามและชื่นชมอย่างร้อนแรง อ๋อม ปัณชญาที่รับบทเป็นเพชรรัตน์ได้เผยว่าตั้งแต่ที่รู้ว่าจะได้เล่นละครพื้นบ้านครั้งแรกตื่นเต้นมากค่ะ เคยมีโอกาสได้ดูละครพื้นบ้านมาตั้งแต่เด็กๆพอได้ไปถ่ายทำจริงๆรู้สึกเหมือนเปิดโลกใหม่เลยค่ะทั้งภาษาคำพูดจังหวะการแสดงหรือการเคลื่อนไหวทุกอย่างต้องแป๊ะต้องชัดกว่าละครปกติทั่วไปเพราะละครพื้นบ้านก็จะมีความเป็นแฟนตาซีมี ซี จี ซึ่งเป็นอะไรที่เด็กๆชอบมีแฟนๆที่ติดตามดูละครพื้นบ้านเยอะมากทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ตอนแรกอ๋อมแอบเกรงค่ะเพราะกลัวว่าคำพูดจังหวะการพูดจะไม่ smooth กลัวว่าท่าทางจะดูแข็งๆหรือเปล่าจะดูตลกหรือเปล่าพอพี่ๆทีมงานรวมถึงผู้กำกับช่วยสอนอะไรหลายๆอย่างตั้งแต่การวางท่วงท่าในชุดพื้นบ้านว่าจะต้องทำท่ายังไงการพูดให้มีน้ำเสียงแข็งแกร่งเพราะว่าเราเป็นนักรบต้องใช้น้ำเสียงยังไงให้มีพลังแต่ว่ายังดูเป็นธรรมชาติพออ๋อมเริ่มจับจังหวะได้ก็รู้สึกสนุกกับการถ่ายทำละครเรื่องนี้มากค่ะที่ได้ทำอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยทำมาก่อน แต่ที่น่าสนใจอีกคือการเผยแพร่โปสเตอร์ละครนี้ได้รับความสนใจมากจากแฟนๆทั่วไปทำให้เป็นหัวข้อสนทนาที่ร้อนแรงในโลกออนไลน์ทั้งในและนอกประเทศทำให้ทุกคนรอดูละครนี้อย่างร้อนแรงทั้งในเรื่องของการแสดงของนักแสดงและฉากที่สวยงามทำให้แฟนๆติดตามและชื่นชมอย่างร้อนแรงทีมงานก็ไม่ละเลยในการจัดเต็มให้กับละครนี้ทั้งในเรื่องของการเลือกตัวแสดงและการจัดทำฉากที่สวยงามและเป็นเอกลักษณ์ อ๋อม ปัณชญาได้เผยว่าซึ่งต้องบอกว่าละครเรื่องนี้ feedback ดีตั้งแต่ที่มีการเปิดตัวโปสเตอร์ละครเลยค่ะมีแฟนๆคอมเมนต์ถึงเต็มเลยหลายคนทักมาว่าอ๋อมไปเล่นจริงๆหรือทุกคนดูว้าวกันค่ะเพื่อนๆก็มี direct มาแซวบางคนก็บอกดีใจที่ได้เห็นอ๋อมได้เล่นละครพื้นบ้านบอกว่าจะตั้งนาฬิกาดูทุกเช้าเสาร์อาทิตย์เลยพอตอนนี้ละครออกอากาศแล้วก็เริ่มเห็นการแสดงของอ๋อมกันทุกคนก็รอดูกันค่ะดีใจที่ทุกคนชื่นชอบอ๋อมมาติดตามดูคอมเมนต์ทุกช่องทางต้องบอกเลยว่าแฟนละครพื้นบ้านน่ารักมากเขาติดตามและ react ทำคลิปที่มีฉากอ๋อ อมเอามาลงโซเชียลคอมเมนต์ชื่นชมให้กำลังใจใครที่ยังไม่ได้ดูอยากให้ติดตามดูกันนะคะ แต่ที่น่าสนใจอีกคือการเล่นบทบาทของอ๋อม ปัณชญาที่มีความเข้มแข็งและเป็นตัวของตัวเองทำให้เป็นตัวละครที่น่าสนใจและได้รับความชื่นชมจากแฟนๆทั่วไปทั้งในและนอกประเทศทำให้เป็นหัวข้อสนทนาที่ร้อนแรงในโลกออนไลน์ อ๋อม ปัณชญาได้เผยว่าเรื่องนี้อ๋อมรับบทเป็นเพชรรัตน์เป็นตัวละครที่มีความเข้มแข็งมีความเป็นตัวของตัวเองเป็นผู้นำบู๊เก่งกล้าคิดกล้าทำมีพลังวิเศษมีดาบแห่งแสงเป็นอาวุธประจำตัว มีความเป็นนักรบทั้งเรื่องอ๋อมต้องเล่นคิวบู๊เยอะมาก ตอนแรกก็กลัวว่าจะทำได้ไหมเพราะไม่เคยเล่นคิวบู๊แบบเต็มตัวขนาดนี้มาก่อน ก็มีการไปฝึกคิวบู๊ทั้งการจับดาบฝึกท่าทางการต่อสู้ท่าทางการใช้พลังต้องฝึกจินตนาการใน ซี จี เพราะว่าเราต้องถือดาบที่เป็นแสง ต้องจินตนาการสูงนิดหนึ่งว่าถือดาบอยู่ต้องจำจังหวะให้แม่นมากๆแต่พี หงททีมงานทุกคนน่ารักมากช่วยสอนตลอดซึ่งพอทุกอย่างออกมาแล้วมันดูดีมากรู้สึกว่าตัวเองเหมือนเป็นนักรบจริงๆบู๊เก่งมากฝากติดตามกันนะคะอยากบอกว่าเรื่องนี้มีจุดหักมุมเยอะมากทีมงานและนักแสดงทุกคนตั้งใจมากๆฉาก ซี จี ชุดทุกอย่างอลังการมากๆอ๋อมก็ตั้งใจกับบทนี้มากๆฝากทุกคนติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แต่ที่น่าสนใจอีกคือการเล่นบทบาทของอ๋อม ปัณชญาที่มีความเข้มแข็งและเป็นตัวของตัวเองทำให้เป็นตัวละครที่น่าสนใจและได้รับความชื่นชมจากแฟนๆทั่วไปทั้งในและนอกประเทศทำให้เป็นหัวข้อสนทนาที่ร้อนแรงในโอ